สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้อาจารย์พัชรินก็จะสอนในรายวิชาการออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ขั้นสูงนะคะ หรือว่า User Interface Design การออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ขั้นสูงนะคะ ผลลัพธ์ในการเรียนรู้ก็คือสามารถ พัฒนาแอปพลิเคชันบนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เคลื่อนที่ ตามหลักการด้วยความรอบคอบ มีความรับผิดชอบนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรายวิชานี้เพื่อ ให้นักศึกษามีทักษะในการออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ มีความสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ สมรรถนะรายวิชา ออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ตามหลักการและกระบวนการ ประยุกต์ใช้ความรู้ในการออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ด้วยความ ตามความต้องการของผู้ใช้ คำอธิบายรายวิชานะคะ ตามหลักสูตรที่เราจะต้องเรียน หัวข้อต่างๆเราก็เรียนไปหมดแล้วนะคะ เช่น User Interface UX User Experience พวกเนี้ย Design Thinking ก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ การออกแบบเชิงปฏิสัมพันธ์เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ Wireframe ก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็จะเน้นเรื่องการออกแบบจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในหัวข้อประยุกต์ใช้การออกแบบ UX UI สำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะอยู่ในส่วนนี้ ในสัปดาห์นี้ก็คือเป็นสัปดาห์ที่ 13 แล้วก็ 14 นะคะ สามารถเรียนรู้ได้ 2 สัปดาห์เลย เพราะว่าก็จะมีการออกแบบที่ยากพอสมควรนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นการออกแบบในเกี่ยวกับ Tablet Design นะคะ การออกแบบบนแท็บเล็ต เทคนิคการออกแบบ UI บนแท็บเล็ตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ รวมถึงขั้นตอนการออกแบบแท็บเล็ตบน โปรแกรมประยุกต์แบบออนไลน์นะคะ ไม่ต้องติดตั้ง ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อออกแบบเสร็จแล้ว เราก็จะต้องแสดงผลแท็บเล็ตบน โปรแกรมนั้นด้วยว่าเมื่อออกแบบเสร็จแล้วสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า อันเนี้ยเราก็ต้องมาแสดงผลกันนะคะ หัวข้อแรกในวันนี้หัวข้อแรกในสไลด์นี้นะคะที่อาจารย์พัชรินจะให้ความรู้ก็เกี่ยวกับ Tablet Design นะคะ แท็บเล็ตหรือ แล้วก็แท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ย เราจะจัดอยู่ในกลุ่มของอุปกรณ์พกพานะคะ เพราะว่าสามารถเคลื่อนที่ได้ ถือไปไหนก็ได้ก็เลย จัดอยู่ในกลุ่มอุปกรณ์พกพานะคะ ดังนั้นการออกแบบ UI จึงไม่ควรมีความแตกต่างกันมาก เพราะว่าสอง แท็บเล็ตแล้วก็มือถือเนี่ยก็อยู่ในขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ ทีนี้เมื่อออกแบบหน้าจอ ก็ควรจะพิจารณาว่า ผู้ใช้ที่เราจะออกแบบให้เนี่ยเขาจะเลือกใช้อุปกรณ์ชนิดไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นะคะ และก็ต้องพิจารณาความแตกต่างระหว่างการออกแบบสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตด้วย ว่าจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ได้จริง จากรูปภาพที่นำมาให้เห็นนะคะแท็บเล็ตก็จะมีขนาดที่หน้าจอที่ใหญ่กว่า สมาร์ทโฟนนะคะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพราะนั้นก็ต้องพิจารณาการออกแบบ ซึ่งสมาร์ทโฟนเราก็ได้ออกแบบไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะเพราะนั้นในสัปดาห์นี้การออกแบบก็จะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดหน้าจอที่กว้างขึ้น นะคะ ต่อไปนะคะหัวข้อการออกแบบหน้าจอแท็บเล็ต เราก็มาดูว่าสิ่งสำคัญในการที่เราจะออกแบบเลยเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ข้อที่1เลยก็คือขนาดของหน้าจอนะคะนักศึกษา ขนาดของหน้าจอ การออกแบบบนแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือ ปุ่มที่กดได้ทั้งหมดควรจะอยู่ในระยะที่ ผู้ใช้งานเขา เอื้อมถึงได้ง่ายนะคะเพื่อให้ผู้ใช้ กดเลือกได้อย่างรวดเร็ว เช่นเมื่อผู้ใช้ต้องการที่จะใช้ มือทั้งสองข้างขณะใช้งานเพราะฉะนั้น พื้นที่สำหรับการจัดวางองค์ประกอบต่างๆควรให้เข้าถึงได้ง่าย จึงควรจะออกแบบ องค์ประกอบให้อยู่ทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวาของจอนะคะ หน้าจอแท็บเล็ตจะรองรับองค์ประกอบได้เพราะมีขนาดที่ใหญ่และไม่กระทบต่อการ ใช้งานด้วยนะคะอันนี้ก็ต้อง ออกแบบให้เหมาะสมเพราะกรณีมีพื้นที่ที่ว่างก็สามารถ วางองค์ประกอบได้ทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวาด้วยนะคะ พิจารณาอันต่อมานะคะ ข้อที่ 2การจัดระเบียบเนื้อหานะคะ การจัดระเบียบเนื้อหา การรักษาเนื้อหา การและฟังก์ชันการทำงานของ interface ผู้ใช้ควรจัดระเบียบตามลำดับนะคะ คนที่ออกแบบเนี่ยควรจะจัดระเบียบตามลำดับชั้น และเปิดรับผู้ใช้นะคะ การเปิดรับเนี่ย แท็บเล็ตที่มีพื้นที่มากนะคะ จึงปรับแต่ง interface และเพิ่มองค์ประกอบการใช้งานบางอย่างบนหน้าจอหลัก ทีเนี้ยข้อแนะนำก็คือควรใช้ Layout นะคะ Layout ของแท็บเล็ตแบบ 2 คอลัมน์สำหรับจัดเนื้อหา ควรให้มีเพียง 2 คอลัมน์นะคะตัวอย่างเช่นตำแหน่งของปุ่ม call out นะ call ปุ่มของ call to action เนี่ยที่อยู่บนแท็บเล็ตเนี่ยทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ย layout แบบ 2 คอลัมน์บนแท็บเล็ตก็จะมองเห็นได้ง่ายนะคะคำว่าปุ่ม call out call to action นี่คืออะไรล่ะ ปุ่ม call to action ก็คือเป็นปุ่มต่างๆที่อยู่บนแท็บเล็ตนั่นเองนะคะ บนแท็บเล็ตว่าปุ่มพวกนี้เช่นสามารถที่จะกดปุ่มนี้ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลย กดปุ่ม call to action ตัวนี้สามารถที่จะแชทหรืออะไรต่างๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าปุ่ม call to action ก็คือปุ่มที่เป็นปุ่มต่างๆที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่บนหน้าจอแท็บเล็ตนะคะ เช่นใช้ปุ่มนี้สำหรับส่งข้อความแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือให้สำคัญอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของอะไรคะสไลด์ที่ผ่านมาแล้วก็การจัดระเบียบเนื้อหานะคะ ต่อมานะคะหัวข้อหรือว่าเทคนิคการออกแบบ UI บนแท็บเล็ต เทคนิคที่ 1 เลยกับเกี่ยวกับปุ่ม call to action เมื่อกี้ที่พูดถึงนะคะปุ่ม call to action มีควรจะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะควรจะอยู่ทั้งด้านบนของลำดับชั้น ลำดับชั้นก็คือข้อความนั่นเองมีความโดดเด่นด้วยนะคะ ปุ่มพวกนี้ และก็ควรจะกลมกลืนกับ interface ทีนี้หากปุ่มอยู่ในรูปแบบของปุ่ม ผู้ใช้อาจจะรับรู้โทรได้ง่ายนะคะ ซึ่งผู้ใช้เขาจะทำความเข้าใจได้ทันทีว่า ปุ่มที่อยู่ในรูปแบบของปุ่มเนี่ย ควรทำยังไงต่อ เขาจะรู้นะคะ ต่อไปนะคะ เทคนิคที่ 2 องค์ประกอบที่ใช้ องค์ประกอบที่ใช้กดใช้คลิกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องนึกถึงนะคะ ควรมีขอบเขต นะคะ ว่าควรจะกดจะคลิกใน พื้นที่ขนาดเท่าไหร่ การออกแบบบนแท็บเล็ตที่ใช้งานง่าย องค์ประกอบที่คลิกได้ทั้งหมดใน interface ควรจะมีโครงร่างที่ชัดเจนนะคะ ควรเป็นปุ่มนะคะ ไม่ใช่ว่า จะไปตรงเนี้ยใช้เป็น hyperlink อันเนี้ยก็ไม่สมควร ควรจะเป็นปุ่มนะคะ จะช่วยให้ผู้ใช้ไม่สับสน ระหว่างการคลิก ข้อความแล้วไปอีกหน้าจอหนึ่งกับการคลิกปุ่ม ที่เป็นทางลัดแบบเนี้ยเพราะนั้นองค์ประกอบก็คือควรจะเป็นปุ่มนะคะ ต่อไปนะคะ เทคนิคที่ 3 ก็คือ การเลือกขนาดของปุ่มที่เหมาะสมที่สุด ขนาดปุ่มสัมผัสทั่วไปทั่วไปเลยนะคะนักศึกษา ขนาดปุ่มสัมผัสที่เราควรใช้นะคะ ขนาดทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นทั่วๆไปที่ใช้เลยคือ 42 พิกเซล แต่ กรณีหน้าจอที่เป็นแท็บเล็ต ซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ผู้ใช้เนี่ยบางครั้งน่ะถือแท็บเล็ตเนี่ยห่างจากหน้าจอก็คือ เพราะฉะนั้น การออกแบบปุ่มก็สามารถที่จะทำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็น 42 พิกเซลนะคะ เพราะว่าแท็บเล็ตเราก็จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ เพราะนั้น เวลาเขาถือห่างๆเนี่ยเขาก็จะสามารถมองเห็นปุ่มพวกนั้นได้ง่าย เพราะนั้นจึงควรกำหนดขนาดปุ่มของหน้าจอแท็บเล็ตให้มีขนาดตั้งแต่ 60 พิกเซลนะคะ เพื่อให้ ผู้ใช้งานเนี่ย กรณีถือห่างจากตัวการใช้งานก็จะสามารถมองเห็นปุ่มพวกนั้นได้ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นต่ำ 42 เนี่ยคือทั่วไป แต่ถ้ากรณีเป็นแท็บเล็ตสามารถใช้ถึง 60 พิกเซลได้ อันนี้คือขนาดนะคะ เวลาออกแบบ ต่อไปนะคะเทคนิคที่ 4 การปรับพื้นที่ การปรับพื้นที่อะไรล่ะการปรับพื้นที่การสัมผัสเวลาเราจะไปกดต่างๆเนี่ยค่ะนักศึกษา การสัมผัสที่เกี่ยวข้องกับการกดปุ่มนะคะ ผู้ใช้ควรกดปุ่มได้อย่างรวดเร็ว หมายความว่าไงหมายความว่า พื้นที่การสัมผัส ควรมีขนาดใหญ่กว่าปุ่มกด เหมือนกับว่าเวลาเราเอานิ้วเข้าไปวางเนี่ย ไม่จำเป็นต้องถึงปุ่มกดเพียงแค่อยู่ในรัศมีของพื้นที่ก็จะสามารถใช้ปุ่มนั้นได้เลย ลักษณะนี้คือ สามารถที่จะ เพิ่มโค้ด เพิ่มอะไรบน การ ขณะที่ออกแบบการดำเนินการได้ด้วยนะคะส่วนออกแบบหน้าจอน่ะมันก็คือขนาดของปุ่มก็คือขนาดเท่านั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราอยากจะให้มันมีพื้นที่การสัมผัสที่มากขึ้น เราต้องไปเขียนโค้ดนะคะไม่ใช่มาใส่ไว้ใน ขนาดของปุ่มแบบนี้ไม่ใช่ต้องไปเพิ่มในโค้ดว่าแต่ต้องให้มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่นะคะ เทคนิคที่ 5 ก็คือ การสร้างลำดับชั้นนะคะการสร้างลำดับชั้นลำดับชั้นนี้ก็คือลักษณะของข้อความลำดับของข้อความ ไม่ควรจะมีลำดับของข้อความที่ ซับซ้อนหลายระดับอันนี้ไม่ควรนะคะเพราะว่าแท็บเล็ตไม่ได้มีขนาดที่กว้างเหมือน โน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะคะเพราะนั้นข้อแนะนำก็คือไม่ควรมีลำดับชั้นของเนื้อหาที่มีหลายระดับ อย่างมากสุดก็ควรแค่สร้างระดับที่ 1 แล้วก็ระดับที่ 2 ก็พอ นะคะ ส่วนข้อมูลที่มันมีมาก เช่นมันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าระดับที่ 3 คือมีมากขึ้นเนี่ย ผู้ใช้นะคะเขาจะใช้สายตาที่แยกได้ยากเพราะ หน้าจอมันก็ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นเมื่อมันแยกได้ยากแล้วเนี่ยข้อความที่อยู่ในระดับที่3น่ะจึงไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ และก็ไม่ค่อยจะมีหน้าที่ที่จะทำให้เห็นได้แบบชัดเจนมากนัก อันนี้ก็คือ ให้มีการสร้างระดับชั้นของข้อความเนื้อหาน่ะ มากสุดก็แค่2ก็พอนะคะ เทคนิคที่ 6 นะคะก็คือเทคนิคออกแบบ UI Tablet เนี่ย เน้นเรื่อง องค์ประกอบที่ใช้งานด้วย contrast สี คำว่า contrast สีก็คือ หรือว่าเราเรียกว่า color contrast นะ มันก็คือความแตกต่างของสีที่ปรากฏบนภาพ contrast ก็คือคำว่าการตรงข้ามนั่นเอง เราสามารถใช้เทคนิคนี้มาทำการออกแบบได้นะคะ เช่นการใช้สีที่ตัดกันอย่างชัดเจน เพื่อให้ วัดองค์ประกอบที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยมีความโดดเด่นและเกิดความการดึงดูดที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น contrast ของสีก็ตัวอย่างเช่นสีแดงกับที่มีการตรงข้ามกับสีเขียวแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินมีความตรงข้ามกับสีส้ม สีเหลืองมีความตรงข้ามกับ สีม่วงแบบนี้เรียกว่า contrast นั่นเองนะคะเพราะนั้นคำว่า contrast คือการใช้เทคนิคสีที่มันแบบตรงข้ามกันก็ทำให้ องค์ประกอบที่เราวาดมีความโดดเด่นและก็ดูน่าสนใจด้วยนะคะ เทคนิคที่ 7 นะคะ ก็คือองค์ประกอบพื้นที่ องค์ประกอบพื้นที่คืออะไรก็คือการเข้าถึงพื้นที่บนหน้าจอแท็บเล็ต ที่กดคลิกได้ง่ายควรอยู่องค์ประกอบการกดคลิกปุ่มต่างๆเนี่ยควรจะอยู่ทั้งทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะคะของหน้าจอ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะออกแบบเนี่ยเราควรจะมีการคำนวณระยะ ด้วยว่าเวลาเขาเอาผู้ใช้เนี่ยใช้นิ้วสัมผัสในการเคลื่อนที่ ว่า มีโอกาสไหมที่จะไปโดนปุ่มที่มันไม่จำเป็นเลยอย่างเงี้ย เช่นระยะการเคลื่อนที่ที่ไปเป็นไปได้ของผู้ใช้งาน คือเราต้องมีการคำนวณระยะนะว่า ถ้าวางองค์ประกอบ ของปุ่มไว้ตำแหน่งตรงเนี้ย โอกาสที่จะไปกดปุ่มผิดพลาดน่ะมีไหมเราต้องคำนวณเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ กรณีเช่นตัวอย่างเช่นกรณีต้องการจัดเรียงองค์ประกอบไว้ด้านใดด้านหนึ่งคือจะวางแค่ด้านเดียวอ่ะ ซึ่งผู้ใช้ส่วนใหญ่อ่ะต้องคำนึงถึงด้วยนะคะผู้ใช้ส่วนใหญ่เขาก็ต้องส่วนใหญ่เลยเขาก็จะถนัดด้านขวานะคะ ดังนั้นหากผู้ใช้บังเอิญถือแท็บเล็ตไว้มือซ้ายอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไม่มีการคำนวณระยะในการกดปุ่มเนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะทำให้ขณะที่เขาถือมือเดียวมือซ้ายเนี่ย ก็อาจจะ มือข้างซ้ายของเขาเนี่ยก็อาจจะไปกดปุ่มที่ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้เช่นอาจจะปิดหน้าจอโดยไม่ได้ตั้งใจอาจจะไปกดปุ่มที่ เลือกซื้อสินค้าโดยไม่ได้ตั้งใจก็มีนะคะเพราะฉะนั้น ก็ควร ใช้เทคนิคองค์ประกอบในพื้นที่ด้วยว่ามีการคำนวณระยะในการวางองค์ประกอบที่ปลอดภัยแค่ไหนนะคะ เทคนิคอันต่อมานะคะก็คือ ลดการเลื่อนให้น้อยที่สุด ก็คือ ไม่ควรที่จะให้ผู้ใช้งานเขาเลื่อนหน้าจอให้มาก ควรจะมีอะไรที่มันอยู่ในนั้นภายในแบบไม่ต้องเลื่อนเยอะนะคะ เพราะว่าการเลื่อนดูข้อมูลเป็นเวลานานๆก็จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยแบบเสียสมาธิ แทนที่จะเลือกสินค้าตัวนั้นที่เขาตั้งใจอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเรามีตัวให้เขาเลื่อนหลายๆ ครั้งหลายๆตัวเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นมีใจแบบไม่มีสมาธิที่จะเลือกสินค้าตัวที่เขาต้องการ คือมีตัวเลือกหลายอย่างแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นกรณีที่ ในสมาร์ทโฟน ถ้าหากว่า เราจะ ควรจะ แบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายๆบล็อกนะคะ ก็คือ บล็อกนี้ให้เขาดูเฉพาะให้ผู้ใช้เนี่ยดูเฉพาะบล็อกนี้ แต่ถ้าต้องการดูบล็อกอื่นก็ไม่จำเป็นต้องเลื่อน ก็กดสามารถกดมาดูอีกบล็อกหนึ่งได้เลย แบบนี้จะดีกว่านะคะ เป็นการลดการเลื่อนหน้าจอให้น้อยที่สุด ไม่ใช่ไม่ให้เลื่อน ให้เลื่อนน้อยที่สุด ให้ใช้หลักการสร้างเป็นบล็อกขึ้นมาแทนนะคะ เทคนิคที่ 9 นะคะ เทคนิคที่ 9 เพิ่มสีสันให้กับ interface คำว่าเพิ่มสีสันให้กับ interface ก็คือ การใช้แอนิเมชันที่มีขนาดเล็ก ที่มีความเรียบง่ายนะคะ ตัวนี้ซึ่งแอนิเมชันขนาดเล็กที่มีความเรียบง่ายเนี่ย จะทำหน้าที่เป็น เช่นเป็นคำแนะนำสำหรับผู้ใช้ตัวอย่างเช่น แอนิเมชันการ onboard ในแท็บเล็ตเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีแอนิเมชันการ onboard ก็จะทำหน้าที่บอกวิธีการโต้ตอบว่า โต้ตอบยังไงแบบนี้นะคะ โต้ตอบกับองค์ประกอบทำยังไงเขาจะมีวิธีการ อันนี้เรียกว่าแอปพลิเคชัน onboard นะคะ ตัวอย่างเช่นอีกอันหนึงก็คือ แอนิเมชันที่สำหรับการปัดนะคะ เช่นตัวอย่างเช่น ปัดไปทางซ้ายเพื่ออะไรเพื่อกดไลค์อย่างเงี้ย ปัดไปทางขวาเพื่ออะไรเพื่อข้ามไปนะไม่เอาข้อความแบบเนี้ยไม่อยากได้ข้อความแบบเนี้ย เพราะนั้นแอนิเมชันก็จะเป็นทำให้การออกแบบ UI เนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ได้ ต่อไปนะคะ เทคนิคที่ 10 ก็คือการจัดวางแนวตั้งและแนวนอนนะคะ อันเนี้ยสำคัญอยู่นะคะนักศึกษา การจัดวางแนวตั้งและแนวนอน ควรมีรูปแบบเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะมีการสลับระหว่างแนวตั้งแนวนอน ก็ควรจะอยู่ใน แบบเดียวกันตลอดไปนะคะ เพราะว่าผู้ใช้จะ ไม่อยากที่จะเรียนรู้ interface ใหม่ๆ ไม่ใช่ หน้าจอหนึ่งไปปัดลง พอผ่านอีกแป๊บหนึ่งปัดขึ้นอย่างเงี้ย ปัดไปทางซ้าย ปัดด้านข้าง ปัดแนวตั้งแนวนอนแบบเนี้ย เพราะนั้น ข้อแนะนำก็คือควรมีรูปแบบการจัดวางเนี่ยในแบบเดียวกัน นะคะ ตัวอย่างจากรูปภาพที่แสดงให้เห็นนะคะไอ้คู่แรกเนี่ย มีการปัดลง ปัดลงแบบเนี้ย ปัดลงพอมาอีกอันหนึ่งปัดไป ทางด้านซ้ายอย่างเงี้ย คือปัดในแนวตั้งแล้วก็ปัดในแนวนอน อันเนี้ยไม่สมควรนะคะ แต่รูปภาพอีกตัวหนึ่งที่นำมาเป็นตัวอย่างเนี่ย ไม่ว่าผู้ใช้จะ วางอุปกรณ์ในลักษณะไหน นะคะ เช่นวางอุปกรณ์ในแนวตั้ง เขาก็ต้องปัดลง เป็นแนวตั้ง แม้แต่วางอุปกรณ์ในแนวนอน ก็เวลาใช้งานก็ต้องปัดลงเหมือนกันด้วย อันนี้คือการจัดวางแนวตั้งแนวนอนก็ควรให้เป็นลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าผู้ใช้งานเขาจะวางอุปกรณ์การใช้งานลักษณะไหนก็ต้องเหมือนกัน ปัดการใช้งานเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่ต้อง นำไปใช้ด้วย ทีนี้ต่อมานะคะเราก็จะเริ่มเข้าไปใช้อุปกรณ์ ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปโปรแกรมประยุกต์ ในที่นี้ก็เลือกมาก็คือเป็น Figma นะคะ ที่เราเคยเข้าไปใช้งานกันอยู่ ขั้นตอนการออกแบบแท็บเล็ตใน Figma นะคะ ก็จะคล้ายกันกับ ในสมาร์ทโฟนนะคะ ขั้นแรกก็คือ เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเลือกคำสั่งดีไซน์ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวา ด้านบนของ โปรแกรมนะคะ กดไปที่ดีไซน์เราก็จะมองเห็นพื้นที่การทำงาน ที่เราเรียกว่า Canva นั่นเองนะคะ พอได้พื้นที่การทำงานนะคะ ข้อที่2เนี่ยเราก็จะทำการสร้างเฟรม พื้นที่การทำงานกับเฟรมคนละอย่างกันนะคะนักศึกษาเคยอธิบายไปแล้ว Canva คือพื้นที่ทั้งหมดในการทำงาน ส่วนเฟรมนั้นคือพื้นที่ในการออกแบบว่า เราออกแบบในพื้นที่แค่นี้นะ การแสดงผลก็จะอยู่ในแค่พื้นที่เฟรมเท่านั้นนะคะ พอเราผ่านขั้นตอนการออกแบบเฟรมแล้วผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะได้เฟรมแบบนี้นะคะนักศึกษานะ เมื่อเราได้เฟรมแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อมานะคะขั้นที่3เนี่ยเราจะต้อง ตั้งชื่อเพจหรือว่า Canva ของเราเนี่ยว่า เป็นงานเกี่ยวกับอะไร ตัวอย่างเช่นเราจะออกแบบเกี่ยวกับสินค้า OTOP ในบางชนิด ในของประเทศไทยว่าสินค้า OTOP ที่เราสนใจชื่ออะไรนะคะเราก็สามารถ ตั้งชื่อตรงนี้ได้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยนะคะในหมายเลข3นะคะ หมายเลข3ตรงนี้นะคะ เมื่อได้หมายเลข3เรียบร้อยนะคะเราก็วาดเฟรมของเรา เมื่อวาดเฟรมเสร็จแล้วนะคะในขั้นเบอร์5หมายเลข5ก็คือ การเลือกขนาดของเฟรมนั่นเองว่า Tablet ของเรา จะมีขนาดเท่าไหร่นะคะจากตัวอย่างก็ได้เลือก เป็น iPad 12 นะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง ต่อไปนะคะขั้นตอนการออกแบบลำดับที่ 6 เมื่อเราได้เฟรมแล้วเฟรมที่วาดเนี่ย ก็สามารถวาดได้มากกว่า1เฟรมนะคะ ใน Canva หนึ่งสามารถวาดได้มากกว่า1เฟรมขึ้นอยู่กับว่า เราจะออกแบบหน้าจอไหนบ้างนะคะ เมื่อเราออกแบบเฟรมได้แล้วตาม ครบกำหนดตามที่เราต้องการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นออกแบบเฟรม วัตถุหรือว่ารูปร่างที่เราวาดข้อความต่างๆนะคะ เราสามารถกำหนด ค่าหรือว่าเรียกว่ากำหนดคุณสมบัติที่ หน้าต่าง property ตัวนี้นะคะหรือว่าหน้าต่างสำหรับกำหนด ลักษณะของรูปร่าง ข้อความ พื้นของเฟรมแต่ละเฟรมว่าต้องการให้มีลักษณะไหนนะคะการแทรกรูปต่างๆก็สามารถกำหนดได้ที่พื้นที่ของ property ตรงนี้นะคะซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเอง อันนี้ก็คือ การกำหนด ค่าให้กับเฟรมไม่ว่าจะเป็นรูปร่างข้อความต่างๆโอเคนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการแสดงผลของ Tablet นะคะว่า เราเลือกไว้ก็คือ Tablet ที่เป็นขนาด 12 แบบเนี้ยเราก็จะสังเกตที่ด้านล่างนะคะด้านล่างของการแสดงผลว่า ตรงกับที่เราได้เลือกขนาดของเฟรมหรือเปล่านะคะมีเฟรมกี่เฟรมที่เราสร้างไว้ก็จะแสดงด้านล่างทั้งหมดนะคะ อันนี้คือ กรณีที่เราต้องการแสดงผลนะคะว่าผลงานที่เราออกแบบไว้สามารถนำไปใช้ได้จริงไหม ให้เราเลือกไปที่ด้านบนของจอภาพของโปรแกรมนะคะ จะมีคำว่า Present แล้วก็ Preview เพราะนั้นก็สามารถที่จะเลือก คำสั่งด้านตรงนี้นะคะ เพื่อให้แสดงผลบนแท็บเล็ต ได้ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ กดมาให้ดูนะคะว่าเมื่อเรา เลือก สร้างแท็บเล็ต ผลงานที่เป็น UI ของเราก็จะออกมาในรูปของแท็บเล็ตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่ 13-14 นี้นะคะนักศึกษา ใบงานที่ให้ก็จะมีทั้งให้อธิบายลงในสมุด รวมถึงการออกแบบ UX UI ก็ให้วาดลงในสมุดด้วย ส่วนในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เราก็จะออกแบบจริงด้วยนะคะ ครั้งนี้จะให้ออกแบบมากขึ้นนะคะนักศึกษา แท็บเล็ตเดิมทีเราจะออกแบบในสมาร์ทโฟนก็จะเพียงแค่ 4 เฟรม ครั้งนี้เราเรียน 2 สัปดาห์ก็จะให้ออกแบบทั้งหมด 5 เฟรมนะคะ ก็จะยากขึ้นนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ให้ไปติดตามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ อาจารย์เพชรินก็ได้ให้ความรู้สำหรับสัปดาห์ที่ 13-14 นะคะ ในหัวข้อ Tablet Design การออกแบบแท็บเล็ต เทคนิคการออกแบบแท็บเล็ตนะคะ ขั้นตอนการออกแบบแท็บเล็ต แล้วก็การแสดงผลแท็บเล็ตใน โปรแกรมที่เราเลือกใช้ด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์ที่ 13-14 นี้ก็อาจารย์พิลินก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ